สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์มาแล้วค่ะ วันนี้มาเกี่ยวกับระเบียบกรมสรรพสามิตว่าด้วยการตรวจสอบภาษีสรรพสามิตปี 2563 ค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะปอยทำวิธีการอ่านแบบภาพรวมไปแล้วเนาะ แต่ว่าอยากจะมาทำไล่ไปทีละข้อให้ทุกท่านนะคะ เผื่อทุกท่านเอาไปทบทวนนะคะ แล้วก็คิดว่าต้องทันทุกท่านสอบนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งคลิปเป็นคลิปย่อย เพราะว่าจริงๆไปทำรวมไว้แล้ว แล้วเหมือนคลิปมีปัญหา ไปก็เลยต้องลบใหม่ ดังนั้นก็เลยเดี๋ยวทำเป็นย่อยๆ เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะคะ เพื่อจะได้แบบเป็นความแม่นยำของคลิปด้วยนะ เผื่อคลิปมันไม่ตรงภาพไม่ตรงกับเสียงนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยว่า ในตอนแรกอ่ะเขากล่าวว่าเพื่ออนุวัตเนาะ ไปแปลความหมายมาอย่างคร่าวๆว่าเป็นอนุวัตเนี่ยหมายความว่าทำตามหรือปฏิบัติตามนะคะ ความในพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต 2560 นะคะ ถ้ามีความหมายนอกเหนือจากนี้รบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็เพื่อให้การปฏิบัติราชการในการตรวจสอบภาษีของกรมสรรพสามิตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเป็นไปในแนวทางเดียวกัน อธิบดีกรมสรรพสามิตจึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ก็จะไล่เรียงเป็นข้อๆ น่าจะประมาณ 50 กว่าข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ในข้อ 1 ท่านก็บอกว่าระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกรมสรรพสามิตว่าด้วยการตรวจสอบภาษีสรรพสามิตปี 2563 ค่ะ ข้อที่ 2 ระเบียบนี้ให้บังคับตั้งแต่วันประกาศเป็นต้นไป เนาะ บังคับใช้ ให้บังคับใช้ เอ้ย ให้บังคับใช้ ให้ใช้บังคับ โอเค ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ไปตีความว่านับแต่วันประกาศถัดไปก็คือมีผลเลยทันทีนะคะ โอเค ข้อ 3 ให้ยกเลิกระเบียบกรมสรรพสามิตว่าด้วยการตรวจสอบภาษีสรรพสามิตตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปี 2560 ลงวันที่ 29 กันยา 2560 ค่ะ ก็ยกเลิกฉบับก่อนหน้า โอเคนะ ไปที่ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 เนี่ยจะเป็นความหมายของคำที่ระบุในระเบียบนี้ ซึ่งก็จะตรงกับมาตรา 4 ของพรบที่บอกว่าตรงหมายความว่าก็จะเป็นในหมวดของการให้ความหมายของคำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในระเบียบก็จะระบุถึงการตรวจสอบภาษีหมายความว่าการตรวจแนะนำ การตรวจสอบแบบเบ็ดเสร็จณสถานประกอบการ การตรวจสอบตามหนังสือเรียกและการค้น การตรวจค้น การยึดหรืออายัดตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปี 2560 ซึ่งถ้าจำไม่ผิดตรงนี้รอบที่แล้วออกสอบ รอบนี้อาจจะขยับลงมาออกอันอื่นที่ล่างๆลงมา แต่ก็เชื่อว่าในข้อ4เนี่ยอาจจะหยิบไปออกสักข้อหนึ่งนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ยังได้นะคะ ต่อมาการตรวจแนะนำความหมายว่าการเข้าไปในสถานประกอบการหรือสถานที่อื่นใดเพื่อทำการตรวจสอบและแนะนำเนาะ ตรวจสอบและแนะนำผู้เสียภาษีรวมถึงการออกตรวจแนะนำในกรณีอื่นๆตามความจำเป็นและเหมาะสมนะคะ ซึ่งโดยมีวัตถุประสงค์นะ วัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้ผู้เสียภาษีมีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต 2560 ง่ายๆคือตรวจแนะนำไปตรวจแบบ nice ๆไปตรวจแบบเป็นมิตร ไปแนะนำนะว่าอันนี้ทำยังไง อันนี้ยังไม่ทำใช่ไหม ให้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไปตรวจจับผิดนะ แต่ถ้าสมมติว่ากรณีที่มันผิดแบบจนเกินไปจนแบบโอ้ตั้งใจเลี่ยงภาษีเลย อันนี้ก็จะอีกเคสหนึ่งนะคะ โอเค การตรวจแบบเบ็ดเสร็จณสถานประกอบการหรือ Field Audit นะ หมายความว่าการเข้าไปในสถานประกอบการเพื่อการตรวจกระบวนการผลิตนะ การให้บริการระบบบัญชีมีระบบบัญชีและการตรวจสอบการชำระภาษีเพื่อกำกับดูแลการเสียภาษีสรรพสามิตจากปัจจุบันย้อนหลังไม่น้อยกว่า 1 เดือน ตรวจแบบความหมายเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าออกไหมรอบที่แล้ว แต่อย่างน้อยๆนะ วิธีการปฏิบัติแล้วก็ความใจความจริงๆเลยคือว่าจะ field audit เนี่ยอย่างน้อยต้องไม่น้อยกว่า 1 เดือน จะ 3 เดือนก็ได้ 6 เดือนก็ได้ หรือจะ field ปีนึงก็ได้ ถ้าโหดๆหน่อยก็ field ปีนึง แต่ว่าเท่าที่เห็นสำนวนยังไม่เคยมีที่อ่านผ่านตานะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่กรมอ่ะเคยมีแบบตรวจละเอียด back กลับไปปีนึงไหม แต่ว่าโดยส่วนตัวไปจะยึดประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนไม่เกินนี้นะคะ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 1 เดือนนะ ถ้าน้อยกว่า 1 เดือนหมายถึงว่าผิดระเบียบแล้วนะ ปฏิบัติผิดระเบียบ โอเคนะคะ โอเค การตรวจต่อไปคือการตรวจสอบตามหนังสือเรียก ความหมายว่าการตรวจสอบที่มีการออกหนังสือเรียกเพื่อให้มีการส่งเอกสารหลักฐานให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบบัญชีเอกสารหลักฐานณสำนักงานสรรพสามิต การตรวจสอบแบบไต่สวนสืบสวนและให้รวมถึงการตรวจ การตรวจการปฏิบัติของผู้เสียภาษีณสถานประกอบการด้วยนะคะ การตรวจแบบตามหนังสือเรียกปอยยังไม่เคยได้ทำเนาะเพราะว่าปอยอยู่สรรพสามิตประมาณปีกว่า แต่ว่าเหมือนเกือบๆจะเคย แต่ว่ายังไม่ได้เคยนะคะ ผู้เสียภาษี ความหมายว่าผู้เสียภาษีตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติสรรพสามิตปี 2560 ก็ไปดูความหมายว่ามาตรา 16 กล่าวว่ายังไงเนาะ ต่อมาสำนักงานสรรพสามิตความหมายว่าสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปราม กองกำกับและตรวจสอบภาษีสรรพสามิตสแลช ที่กล่าวมาข้างต้นหมายถึงส่วนกลางนะสำนักงานสรรพสามิตภาคโอเคอยู่ที่ภาค และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่หมายถึงจังหวัดที่ปฏิบัติงานทุกๆจังหวัดนะคะโอเค สถานประกอบการความหมายว่าโรงงานอุตสาหกรรม สถานบริการ สถานแสดงรถยนต์เพื่อขาย คลังสินค้าทัณฑ์บน และสำนักงานหรือสถานที่ของผู้นำเข้า ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าสถานประกอบการ ต่อมาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจสอบภาษี ความหมายว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจสอบภาษีสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองกำกับตรวจสอบสัมภาษีสรรพสามิต เนาะข้อ 5 ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจสอบภาษีสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่อำนวยการกองกำกับและตรวจสอบภาษีสรรพสามิตรักษาการตามระเบียบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็บอกว่ารักษาการตามระเบียบนี้เท่านั้นนะคะปอยเหมือนเคยเจอไม่แน่ใจว่าท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบ under ลงมานิดหน่อยแต่ว่าท่านก็แบบผู้ใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบภาษีนะคะท่านมาอบรมให้กับนักตรวจสอบภาษีเนาะในท้องที่ที่แบบไปทำงานอยู่เนาะปอยก็ได้มีโอกาสได้ไปอบรมแล้วไปจำคำหนึ่งของท่านขึ้นใจว่าเวลาทำสำนวนอะสำนวนนักตรวจสอบอะต้องทำสำนวนเผื่อขึ้นศาลเสมอไปใช้คำนี้เสมอเสมอเลยหลังจากนั้นแล้วก็บอกพี่ผู้ช่วยเสมอนะคะเพราะท่านเคยเล่าให้ฟังว่ามีเคสหนึ่งที่เราโดนฟ้องจากผู้ประกอบการแล้วเขาก็จะฟ้องกรมอะเนาะแล้วกรมแพ้คดีเพราะว่าเอกสารฉบับเดียวอะไรเงี้ยฉบับเดียวที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่เราเป็นระเบียบของเราเองด้วยนะแต่เราแบบปฏิบัติแบบข้ามขั้นตอนอะ ก็เลยแพ้ไป ดังนั้นก็รายละเอียดไปไม่ทราบนะคะส่วนบริษัทอะไรเงี้ยปอยไม่ได้ ไปจำไม่ค่อยได้หรอกไปของมันพูดไม่ได้อยู่แล้วเนาะประมาณนี้นะดังนั้นก็ว่าที่นักตรวจสอบทั้งหลายก็ขอให้ยึดมั่นในขั้นตอนและระเบียบที่ระบุในประกาศในระเบียบแล้วก็ในพรบในกฎหมายในกฎกระทรวงทุกอย่างเรายึดมั่นให้สุดๆให้สุดใจนะคะ โอเค ไปที่หมวดที่1วิดีโอนี้จะพูดถึงหมวดที่1เท่านั้นคือตรวจแนะนำเดี๋ยว Field Audit เดี๋ยวไปว่ากันอีกวิดีโอนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีข้อบกพร่องแบบหมายถึงว่าเสียงไม่ตรงหรือว่าพูดแบบว่าข้ามอะไรไปอะไรเงี้ยนะคะโอเคหมวดที่1การตรวจแนะนำสำคัญยังไงก็ต้องรู้เป๊ะๆนะนักตรวจสอบว่าที่นักตรวจสอบทั้งหลายเพราะว่า มันคืองานหลักของคุณน่ะแล้วมันก็คืองานแบบงานเหมือนถ้านับหนึ่งก็ถ้านับ1 2 3 4นี่ก็คืออันที่หนึ่งที่คุณทำอยู่แล้วแน่นอนทุกจังหวัดนะคะหรือไม่ได้ถ้าอยู่ส่วนกลางอยู่ภาคยังไงก็ต้องทำนะคะเพราะเป็นตัวชี้วัดเนาะเป็นตัวชี้วัดหลัก นะคะในกรณีที่มีการตรวจแนะนำเนี่ยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของสำนวนมีหน้าที่ดำเนินการเสนอขออนุมัติต่อผู้มีอำนาจอนุมัติให้ออกตรวจแนะนำตามข้อ 7 โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในข้อ 8 สังเกตไหม ขออนุมัติตามข้อ 7 ใช่ไหมคะแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะตามข้อ 8 เนาะเป็น step step ไปนะ ตอนที่ไปอ่านหนังสือสอบรอบที่ไปสอบเนี่ย มีเวลาน้อยปอยก็เลยจำเป็น keyword เป็นคำอันนี้ไปเอามานำเสนอแต่เชื่อว่าทุกคนจะจำเป๊ะๆได้หมดแล้วนะคะเผื่อว่าจำเป็น keyword เป็นคำช่วยทุ่นสมองแรงสมองของท่านเอาไปนักตรวจสอบเอาไปทำบัญชีอะไรเงี้ยเอาไปวิเคราะห์บัญชีแบบวิเคราะห์ขาบัญชีอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเดบิตเครดิตอ่ะอันนั้นดีกว่านะคะ ให้บุคคลดังต่อไปนี้มีอำนาจในการอนุมัติให้ออกตรวจแนะนำอันนี้ก่อนอันอำนาจอนุมัติเนี่ยจำไม่ยากสรรพสามิตพื้นที่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบหมายความว่าคุณจังหวัดภูเก็ตคุณก็อนุมัติได้แค่พื้นที่จังหวัดภูเก็ตเท่านั้นอันนี้อันที่1อันที่2ผู้อำนวยการสำนักงานสรรพสามิตภาคในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบเช่นภาค4สังกัดจังหวัดอะไรบ้างก็ในเขตนั้นเท่านั้นนะคะ3ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจสอบภาษีในเขตพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร ข้อ3เนี่ยหมายความว่าผู้อำนวยการสำนักเนี่ย ไปได้ทั่วประเทศเลยตรวจสอบได้ทั่วประเทศนะคะข้อ4อธิบดีหรือผู้ที่อธิบดีมอบหมายก็มีอำนาจในเขตพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรหมายความว่าถ้าอธิบดีอนุมัติเองอ่ะก็ไปได้หมดเลยนะคะแล้วก็หรือผู้ที่อธิบดีมอบหมายก็ได้หมายความว่าอาจจะไม่ใช่ผู้อำนวยการสำนักก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่อธิบดีแต่งตั้งมอบหมายมาให้ลงไปภารกิจเนี่ยเขาก็ไปได้ทั่วประเทศเป็นอำนาจหน้าที่ของเขานะคะ ข้อต่อไปข้อ8เนี่ยก่อนการออกตรวจแนะนำให้ปฏิบัติดังนี้อันนี้ข้อนี้แหละที่ไปจำเป็น keyword ไปแต่ว่าเวลามันน้อยไปก็จำเอาตัวรอดไปจนถึงบรรจุนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนจำแม่นๆแล้วก็ไม่มีปัญหานะ หลักการแรกคือ ปอยจะจำคำหน้าเช่นมันมี4อันใช่ไหมก่อนจะออกตรวจต้องทำอะไรบ้างรวบรวมวิเคราะห์ ทำหนังสือนำตัวทำหนังสือสั่งการแค่นี้รวบรวมวิเคราะห์นำตัวสั่งการรวบรวมวิเคราะห์นำตัวสั่งการแค่นี้ที่เหลือทุกคนไปขยายความเอา ข้อสอบอ่ะมันออกได้แบบคือมันก็จะออกข้อความเป๊ะๆนั่นแหละแต่ว่าเอาตัวรอดในการจะเดาก่อนอันข้อที่1เขาบอกว่าให้รวบรวมข้อมูลทั้งภายในภายนอกนะจำไว้ว่ารวบรวมมันต้องมีภายในภายนอกหรือหลักฐานอื่นที่จำเป็นแค่นี้ข้อ2วิเคราะห์ข้อมูลจัดทำบันทึกผลวิเคราะห์พร้อมความเห็นและประเด็นที่จะออกตรวจเสนอผู้มีอำนาจอนุมัติตามข้อ สมมติไปเป็นเจ้าของสำนวนแล้วไปจะไปออกตรวจเนี่ยไปก็รวบรวมข้อมูลภายในภายนอกวิเคราะห์เสร็จปุ๊บไปเอาข้อมูลที่วิเคราะห์เนี่ยทำบันทึกผลการวิเคราะห์นะคะพร้อมลงความเห็นแล้วก็และประเด็นบอกว่าเจ้านายคะจะไปออกตรวจประเด็นนี้ประเด็นนี้มีความเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้เนาะก็ทำบันทึกขึ้นไปเสนอท่านสอ ข้อ3จะทำหนังสือนำตัวออกตรวจ การเสียภาษีสรรพสามิตแบบตส 01-07 จำไว้นะออกตรวจ 01-07 ออกตรวจ 07 ก็ได้เพราะว่ามันไอแบบฟอร์มตสเนี่ยมันนำหน้าด้วย 01 ทั้งหมดออกตรวจ 07 นำตัวออกตรวจ 07 นะท่องไปเลย <laughs> ท่องไปเท่านั้นเลยอะเพราะว่าตอนสอบเนี่ยยังไงก็ต้องจำให้ได้แต่ว่าตอนทำงานเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะเสนอผู้มีอำนาจอนุมัตินะคะ ข้อ 4 จัดทำหนังสือสั่งการออกตรวจภาษีสรรพสามิตตส 01-08 0708 นำตัวออกตรวจ 07 สั่งการ 08 อ่ะ ตามระเบียบนี้แล้วก็เสนอผู้บังคับบัญชาเนี่ยขึ้นไปอนุมัติสังเกตป่ะข้อ 4 นะถ้ามันจะออกข้อสอบแบบที่มันเป็นข้อความเป๊ะๆ wording ข้างล่างอะค่ะที่มันห้อยท้ายเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะไอ้ข้างบน 07อะนำตัวออกตรวจเนี่ยคือเสนอท่านสอนะสูงสุดนะผู้มีอำนาจอนุมัตินะคะ แต่ว่าข้อ 4 เป็นสมุดสั่งการเฉยๆสมุดสั่งการอะมันจะเป็นแบบฟอร์มที่เราบันทึกเราจะจัดบันทึกใช่ปะมันจะเป็นแบบฟอร์มเราเก็บไว้ที่สำนักงาน 001-08 เนี่ยเราจะเสนอผู้บังคับบัญชาที่เหนือขึ้นไปอย่างถ้าไปปฏิบัติงานไปก็จะเสนอหัวหน้าฝ่ายปอยอะหัวหน้าฝ่ายจัดเก็บเซ็น แล้วเวลาจะขออนุมัตินำตัวออกขออนุมัติออกตรวจเนี่ยเราก็จะแนบเอกสารทุกอย่างรวมถึงแนบไอเนี่ย 01-08 จากการได้ลายเซ็นของเจ้านายแล้วอะแนบขึ้นไปให้ท่านสอดูว่ามันผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วอันนี้คือหลักการทำงานหลักการจำคือก่อนออกตรวจมีรวบรวมวิเคราะห์นำตัวสั่งการที่เหลือไปจำเอาและแบบฟอร์มที่ก่อนออกตรวจที่ต้องมีคือ 01-07 นำตัวออกตรวจ 01-08 หนังสือสั่งการ แค่นี้ จำแค่นี้ step ก่อนออกตรวจมีประมาณนี้ซึ่งรอบที่แล้วก็ออกแต่ว่าไปจำรายละเอียดของข้อสอบไม่ได้เพราะมันแบบเกิดขึ้นรวดเร็วมากแต่ไปก็ใช้หลักการนี้อันนี้เป็นแบบข้อความที่ไปโน้ตอ่านตอนที่ไปเอาตัวรอดตอนนั้นไปไม่ได้มาอ่านใหม่แต่ว่าพอไปมา scope ใหม่เนี่ยที่มาเล่าให้ทุกคนฟังคืออ่านเพื่อเล่าแต่ว่าไอ้ที่โน้ตไว้เนี่ยคือไปโน้ตไว้ตั้งแต่รอบนู้นแหละนะคะโอเคพอ ขั้นตอนก่อนแล้วใช่ไหมมาขั้นตอนในการออกตรวจแนะนำให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ทำตามทุกขั้นตอนอย่าข้ามขั้นตอนและห้ามหลุดสักขั้นตอนนะในการปฏิบัติ ไม่รู้คนอื่นหรือไม่รู้พี่นักตรวจสอบรุ่นเก่าๆเขายังไงนะแต่ว่าปอยก็ยึดหลักว่า คืออยากเติบโตไปจนเกษียณแล้วอยากทางสะอาดอะ ไอ้เรื่องแค่เนี้ยทำตามระเบียบแค่เนี้ยมันไม่ได้ยากอะทำไปเหอะอย่าขี้เกียจนะอันนี้บอกไว้จริงๆไม่มีใครลัดขั้นตอนหรอกแต่ว่าเตือนเผื่อไว้เฉยๆนะว่าอย่าข้ามขั้นนะคะประมาณนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่แบบซีเรียสนะ มันจะซีเรียสก็ต่อเมื่อเป็นเรื่องแล้วคุณข้ามขั้นนั่นแหละซีเรียสแหละนะ ข้อ1ให้ข้าราชการซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับชำนาญการนะหมายความว่าชำนาญการขึ้นไปออกตรวจได้ไหมได้นำตัวได้หมายถึงว่าเป็นหัวหน้าคณะได้ไหมได้ในการออกตรวจแนะนำเว้นแต่กรณีจำเป็นให้อยู่ดุลพินิจของผู้มีอำนาจอนุมัติให้ออกตรวจแนะนำหมายความว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆมันมีเคสอย่างถ้าให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ๆนักตรวจพี่ๆข้าราชการในฝ่ายจัดเก็บเนี่ยไม่เหลือเลยอะไม่เหลือแบบ ไม่เหลือที่เป็นชำนาญการขึ้นไปเลยอะมีแต่ปฏิบัติการทั้งนั้นแล้วก็มันต้องออกตรวจอะไรเงี้ยก็เสนอเจ้านายนะว่าทำได้ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นนักตรวจสอบอย่างเดียวนะ นักวิชาการสรรพสามิตก็ได้นะคะในการปฏิบัติ ไปตีความว่าได้แล้วได้นะ มันเขาไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นนักตรวจสอบตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ออกข้อสอบหรอกอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติแหละ อันนี้ขออนุญาตที่แบบลึกไปถึงวิธีปฏิบัติเนาะ รวมถึงในการออกตรวจเนี่ยให้แต่งเครื่องแบบพิเศษสำหรับข้าราชการกรมสรรพสามิตนะ เครื่องแบบสำหรับพนักงานเครื่องแบบสำหรับลูกจ้างนะคะแล้วแต่กรณีเว้นแต่ ผู้มีอำนาจเนี่ย ผู้มีอำนาจอนุญาตก็คือท่านสอนนั่นแหละถ้าเป็นภาคก็คือท่านภาคถ้าเป็น สำนักส่วนกลางก็จะเป็นผอ.สำนักเนาะ สั่งการให้เป็นอย่างอื่นเช่นไปก็เคยมีการออกตรวจที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบเพราะมันเป็นการออกตรวจที่ค่อนข้าง ต้องลุยนิดนึงต้องไปนับสต็อกต้องไปดูโรงงานอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่โรงงานที่ติดแอร์อะไรเงี้ยนะคะมันก็แล้วแต่ความจำเป็นเนาะเราก็รับสั่งการจากผู้มีอำนาจนะคะประมาณนี้ข้อ2ก็คือ แสดงบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งก็จำเป็นนะแบบแต่ว่าถ้าบรรจุใหม่ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีพี่ๆเขาแบบแสดงก็ได้แต่ว่าถ้ามีเราก็คือซีเรียสว่าควรจะเอาไปติดตัวตลอดนะคะมันเป็นในระเบียบเนาะหรือบัตรของประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าและ หนังสือนำตัวออกตรวจการเสียภาษีสรรพสามิตต201-07เนี่ยให้ผู้รับการตรวจทราบก่อนทำการตรวจทุกครั้งเวลาไปถึงสถานประกอบการเนี่ยก่อนจะตรวจเนาะแนะนำตัวตืดๆเสร็จปุ๊บก่อนจะตรวจเนี่ยเอาหนังสือนำตัวออกตรวจให้เขาดูก่อนว่า เรามาในฐานะอะไรคนนี้ชื่ออะไรคนนี้เป็นหัวหน้าทีมนะอะไรเงี้ยเป็นหลักปฏิบัติแล้วก็เป็นระเบียบที่ระบุไว้นะคะข้อ3ให้ดำเนินการตรวจสอบและบันทึกผลการตรวจสอบแนะนำตามแบบที่ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจสอบภาษีกำหนดเนาะเราก็จะบันทึกการตรวจ คือแบบบันทึกเนี่ยมันไม่ได้ระบุแบบมาใช่ปะแต่ว่าตอนอันนี้คือข้อความที่คุณจำไปสอบเนาะแต่ตอนปฏิบัติไปแอบห้อยท้ายนิดนึงว่าไป ใช้แบบเขาเรียกอะไรนะ แบบบันทึกคำให้การตส01-10ไปเลยอะใช้อันเดียวกันไปเลยแต่ว่า เดี๋ยวไปดูอีกทีนะว่าไม่รู้ว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนหรือยังนะคะข้อ3แต่จริงๆก็ตาม wording นี้เลยก็คือมันก็ต้องบันทึกการตรวจนั่นแหละ ข้อ4เมื่อทำการตรวจแนะนำแล้วเสร็จเนี่ยให้จัดทำบันทึกรับรองคำตรวจการเสียภาษีตามแบบสรรพสามิตนะตส01-13อันนี้ก็คือต้องทำเป็น2ฉบับนะคะซึ่งมีข้อความตรงกันโดยเฉพาะฉบับหนึ่งเนี่ยมอบให้ผู้รับการตรวจและอีกฉบับเนี่ยนำมาเก็บไว้ในสำนวนการตรวจแนะนำงงไหมว่า มีใครเอ๊ะไหมว่าสองฉบับเหมือนกันต้องเขียน2รอบไหมเขียนรอบเดียวนะใช้กระดาษก๊อปปี้ ทับเขาเรียกอะไรอะแทรกแล้วก็เขียนรอบเดียวนะคะโอเค ข้อ5หากผลการตรวจแนะนำพบว่าเนี่ยอันนี้พบว่าแล้วไม่มีการชำระภาษีหรือชำระไม่ถูกต้องหรือมีข้อผิดพลาดทำให้จำนวนภาษีที่ต้องเสียเนี่ยคลาดเคลื่อนไปให้เร่งดำเนินการแจ้งผู้เสียภาษีให้รับทราบนะเพื่อผลการตรวจแนะนำเพื่อให้ผู้เสียภาษียื่นชำระภาษีครบถ้วนถูกต้องสังเกตป่ะข้อ5ถ้าเกิดความเห็นว่ามันมีการผิดคลาดเคลื่อนหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้จะแบบประเมินภาษีนะเราแค่แจ้งให้เขาไปเสียภาษีซะแค่นั้นเองนะ และทั้งนี้เนี่ยการเริ่มออกตรวจแนะนำภายต้องตรวจภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับอนุมัติให้ออกตรวจแนะนำข้อนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังว่าตอนปฏิบัติงานอ่ะปอยเคยต้องขอออกตรวจอีกรอบหนึ่งเพราะว่าขอไว้แล้วแล้วตารางมันเลื่อนผู้ประกอบการก็ว่างไม่ตรงหัวหน้าก็ว่างไม่ตรงหมายถึงว่าหัวหน้าที่จะนำทีมหรือทีมเรามันไม่ครบอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าพอมานับวันอีกทีอ้าวมันเกินอ่ะมันเกินที่ขอไว้สมมติไปขออนุมัติไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะออกตรวจวันนี้วันนี้แต่กลายเป็นว่าเอาเลื่อนเลื่อนเอามาดูอีกทีเกิน15วัน ตัวปอยเองและทีมก็ตัดสินใจว่าโอเคทำเอกสารเสนอใหม่ไม่เสี่ยงที่จะออกแบบให้มันผิดระเบียบอะไรเงี้ยค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยปอยก็จะไม่ค่อยเสี่ยงเพราะว่า ไม่อยากให้อะไรติดตัว ไปแม้แต่เรื่องแบบเนี้ยนะคะทุกคนคือทำงาน อยู่ในเขาเรียกอะไรอะองค์กรที่มีผลได้ผลเสียก็บอกตรงๆว่ามันเป็นการจัดเก็บภาษีซึ่ง ไม่มีใครอยากเสียภาษีถูกไหมดังนั้นน่ะต่อให้ เราเป็นข้าราชการเนาะก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบคือไปอาจจะดูเหมือนซีเรียสเนาะแต่จริงๆก็สบายๆแต่ว่ายึดระเบียบไปยึดค่อนข้าง ไม่เผลออ่ะไปค่อนข้างไม่เผลอ ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ต่อไปข้อ10ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของสำนวนตรวจสอบตรวจแนะนำเนี่ยพิจารณาเสนอรายงานผลการตรวจแนะนำต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปโดยมิชักช้านะตรวจแนะนำเสนอโดยมิชักช้าเหนือขึ้นไปหมายถึงปอยเสนอหัวหน้าฝ่ายปอยเองนะและเพื่อเสนอผู้มีอำนาจให้ออกตรวจแนะนำรับทราบต่อไป ความหมายง่ายๆ ปอยตรวจเสร็จแล้วใช่ปะ กลับมาทำรายงานโดยมีชักช้าเสนอหัวหน้าฝ่ายปอย ก็คือหัวหน้าฝ่ายจัดเก็บเสร็จปุ๊บ ก็เสนอขึ้นไปที่ท่านสอนี่คือปอยอยู่ที่พื้นที่นะสรรพสามิตพื้นที่นะ ถ้าเป็นท่านภาคก็เสนอผอ.กลุ่มไหมเขาเรียกผอ.กลุ่มหรือเปล่าไปจำไม่ได้ แล้วก็เสนอให้ท่านภาครับทราบนะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนกลางก็จะเป็น step เหมือนกันเนี่ยแหละ ข้อ 11 ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของสำนวนตรวจสอบเนี่ยตรวจแนะนำเนี่ยติดตามผลการ ปฏิบัติตามการตรวจแนะนำในกรณีที่ปรากฏว่าผู้เสียภาษีไม่ปฏิบัติตามผลการตรวจแนะนำให้เจ้าของสำนวนพิจารณาดำเนินการ เพื่อให้มีการตรวจสอบตามหนังสือเรียกต่อไป ข้อ7หมายความว่า สมมติไปลงไปตรวจแล้ว แล้วมันมีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นทำบัญชียังไม่เป็นปัจจุบันยังไม่ครบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมีการประเมินทันทีแต่เนื่องจากตอนนั้นเป็นการตรวจแนะนำเนาะไปก็แจ้งว่าโอเคทำให้เป็นปัจจุบันทำให้ครบถ้วนลงบัญชีให้ครบถ้วนนะอะไรเงี้ยแต่พอสมมุติไปตรวจเองหรือว่าพี่ปราบเขาพี่สายตรวจอะเข้าไปเจอว่า สถานประกอบการนี้ก็คือยังเหมือนเดิมอะยังเหมือนเดิมแบบที่ไปตรวจเนี่ย ไปก็มีสิทธิ์ ออกหนังสือเรียกเพื่อให้เข้ากระบวนการตรวจแบบตรวจตามหนังสือเรียกได้นะคะ เคยทำไหมยังไม่เคยนะ <laughs> ยังไม่เคยเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนที่เข้าไปก็ค่อนข้างซีเรียสว่าถึงแม้จะเป็นการตรวจแนะนำแต่ไปก็แนะนำแบบ ให้ cover ไปเลยว่าแล้วก็แนะนำบอกถึงเขาเรียกอะไรอะ บทลงโทษอะถ้าสมมติว่ายังไม่ปฏิบัติตามเนี่ยบทลงโทษมันจะมีอะไรบ้างมีค่าปรับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 12 การเก็บข้อมูลที่ได้จากการตรวจแนะนำให้เก็บเป็นแฟ้มรายตัวผู้เสียภาษี รวมทั้งจัดเก็บเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบของหน่วยงานที่ออกตรวจแนะนำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งต่อไปอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร แฟ้มรายตัวหมายถึงว่า1แฟ้มต่อ1สถานประกอบการนั่นแหละ ซึ่งที่ทำงานปอยก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วทำมาก่อนหน้าที่ปอยจะเข้ามาทำงานอยู่แล้วนะคะซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ประมาณนี้ ข้อ 13 การตรวจแนะนำสำนวนเรื่องใดที่ยังไม่แล้วเสร็จนะถ้าผู้ตรวจสอบนั้นได้รับคำสั่งแต่งตั้งไปดำรงตำแหน่งใหม่หรือรับคำสั่งปฏิบัติราชการในหน่วยงานอื่นซึ่งไม่สามารถดำเนินการในเรื่องให้แล้วเสร็จได้ให้เสนอผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการว่ามอบหมายสำนวนตรวจสอบให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ใดต่อไปง่ายๆคืออย่างเช่นเคสปอยอย่างเงี้ยถ้าไปแบบจะลาออกหรือสมมติไปย้ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วสำนวนมันยังมีอยู่ในมือแล้วยังไม่เสร็จเนี่ยยังไม่เคลียร์ก็ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่มีอำนาจนะคะก็สั่งการเป็นบันทึกอะไรเงี้ยว่าจะมอบให้ใครนะคะโดยการส่งมอบสำนวนเนี่ยให้ส่งมอบเอกสารบัญชีที่ได้รับแล้วก็โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ผู้ส่งมอบรายงานผลการตรวจเอกสารบัญชีว่าได้ดำเนินการตรวจสอบเอกสารไปเพียงใดแล้วเนาะก็เขียนว่าตรวจถึงไหนแล้วมีประเด็นอะไรบ้างมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะคะก็เขียนบันทึกรายละเอียดนั่นแหละโดยการจะทำบันทึกมอบสำนวนตรวจสอบภาษีสรรพสามิตไว้ต่อกันไว้ แต่ว่าในเคสของปอยตอนนั้นน่ะปอยไม่ได้ทำเพราะว่าสำนวนในมือปอยเคลียร์จนหมดแล้วนะคะ แค่ทำเอกสารส่งมอบงานเฉยๆ แล้วเขาก็บอกว่า คือเป็นหลักฐานตามตสคือไว้ต่อกันไว้นะ ต่อกันไว้เป็นหลักฐานนะอันนี้เชื่อมกันนิดนึงนะ ต่อกันไว้เป็นหลักฐานตามแบบตส01-21 01-21นึกง่ายๆนึกถึงเคสปอยอะ ส่งมอบสำนวนที่ยังไม่เสร็จเยปอยมันลาออกสำนวนมันยังค้างอยู่มันต้องทำ0ตส01-21นะ 01-21นึกถึงปอยไว้นะคะ ส่งมอบสำนวนเนาะส่งมอบหลักฐานเนาะเป็นบันทึกมอบสำนวนการตรวจสอบภาษีสรรพสามิตนึกถึงยายปอยไว้ยายปอยลาออกจากสรรพสามิตแล้วนะคะ เนาะบันทึกให้บันทึกเป็น2ฉบับมีข้อความตรงกันนะโดยให้ผู้มอบเก็บไว้1ฉบับและผู้รับมอบติดไว้ในสำนวนการตรวจสอบอีก1ฉบับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เป็นหลักการจำข้อ14การตรวจสอบภาษีรายใดที่ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่แล้วเสร็จหากผู้เสียภาษีรายนั้นอันนี้กล่าวถึงผู้เสียภาษีแล้วนะคะย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ในเขตท้องที่อื่น ให้หน่วยงานที่ตรวจสอบอยู่เดิมส่งสำนวนตรวจสอบและบัญชีเอกสารต่างๆไปให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบในเขตพื้นที่ที่ผู้เสียภาษีย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ใหม่เป็นการทำการตรวจสอบต่อไปเป็นผู้ทำการตรวจสอบต่อไปง่ายๆสมมุตินาย A อยู่ภูเก็ตย้ายไประยองก็เอาสำนวนเอกสารทุกอย่างจากสรรพสามิตภูเก็ตส่งให้ระยองซะสรรพสามิตระยองเอาระยอง1ระยอง2กับระยองมี1 2หรือเปล่า เอ้ยไม่มี มีหรือเปล่าไม่มีนะไม่แน่ใจโทษที อาจจะไม่มีอาจจะเป็นชลเนาะชลบุรีชล1ชล2นะคะส่งไปเสร็จปุ๊บก็เป็นกระบวนการแค่นี้เลยตามระเบียบ ข้อ15สำนวนการตรวจสอบให้จัดเรียงลำดับวันเดือนปีที่ตรวจสอบและให้กำหนดเลขลำดับหน้าของเอกสารไว้ทุกฉบับอันนี้ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าถ้าจะออกสอบอะถ้าคุณอ่านข้ามคุณก็จะลืมเนาะกำหนดวันเดือนปีและกำหนดเลขหน้าทุกฉบับแค่นั้นนะคะ ไว้ทุกฉบับแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้มีอะไรแหละต่อไปจะเป็น Field Audit แล้ว ตรวจแบบเสร็จเดี๋ยวทำอีกคลิปนึงดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทุกคนค่อยๆทบทวนนะคะยังเหลือเวลาฮึดสู้นิดนึงยังไงก็สู้นะบัญชีเนี่ยปอยไม่ค่อยมีความรู้มากพอที่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังได้ทุกคนไปดูผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำคลิปฟรีใน YouTube นะคะซึ่งก็คิดว่าช่วยได้เท่าที่ประเมินแล้วช่วยได้ แต่บัญชีเนี่ย บอกไม่ได้เลยว่าอ่านไปตรงๆแล้วจะเจอมันไม่เหมือนกฎหมายนะคุณต้องไปคิดตามในห้องสอบอีกทีนึงอ่ะอันนี้คือหลักการนะฝึกวิเคราะห์คือแต่ไม่ใช่วิเคราะห์งบนะเป็นวิเคราะห์คู่บัญชีอ่ะเขาเรียกอะไรขาบัญชีเหรอลงแบบการแบบ ถ้าสมมติอันนี้ลดแล้วแบบสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะลงขาไหนเดบิตเครดิตขาไหนอะไรเงี้ย ก็ฝึกไว้นะคะทุกคน วันนี้ก็จะน่าจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว field audit จะมีรายละเอียดมากกว่าตรวจสอบแนะนำเดี๋ยวมาอธิบายกันพรุ่งนี้นะคะ ติดไว้ว่ายังไงก็จะกลับมาอธิบายแน่นอนนะคะ field audit ยังไงก็เจอกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ใครผ่านมาแล้วยังไม่ subscribe subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใคร subscribe แล้วก็ดูดูไปเพลินๆนะคะ ถ้าไปพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วย คอมเมนต์บอกกันได้ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีสมาธิบริหารเวลาให้ดี บริหารจิตใจให้ดี อย่าเครียดมาก ค่อยๆควบคุมจิตใจตัวเอง อย่าให้เครียดมาก แล้วก็ตบๆให้ตัวเองอยู่ในสติที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่ามันใกล้สอบแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพอย่าให้ป่วยนะคะ ซึ่งป่วยแล้วก็มันทำให้สมรรถนะของคุณลดลงอะค่ะ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีช่วงนี้ฝนตกก็ระมัดระวังในการเดินทางระมัดระวังเรื่องอากาศ เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องการอยู่การกินทุกอย่างแหละเพื่อให้ถึงวันสอบเนี่ยทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ